สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ช่วงโฟกัสผู้นำกับผมเข้มมณฑลดำเนินรายการนะครับโฟกัสผู้นำจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเรื่องราวของเส้นทางของผู้นำไม่ว่าจะเป็นองค์กรหน่วยงานต่างๆนะครับว่ากว่าจะมาเป็นผู้นำได้นั้นจะต้องมีคุณธรรม มีจริยธรรมอย่างไรในการทำงาน และรวมไปถึงไปพูดคุยกับเรื่องราวของความคิดวิสัยทัศน์ในการทำงานของผู้ที่เป็นระดับหัวหน้างานต่างๆครับและที่ขาดไม่ได้คือ แต่ละท่านมีคติธรรมประจำใจอย่างไรในการทำงาน ปกครองลูกน้องและผู้ใต้บังคับบัญชาให้ทำงานอย่างประสบความสำเร็จครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณนุจรีคล้ายสุวรรณนะครับนายกสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยสวัสดีด้วยนะครับนายก
ดีค่ะ
ทำงานด้านนี้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ตั้งแต่ปี 48 ค่ะ
ทำไมถึงมาทำงานด้านนี้ได้ครับนายก
พอดีว่าตอนแรกมีรุ่นพี่พยาบาลชวนให้มาทำงานเป็นจิตอาสา ได้มีโอกาสลงพื้นที่เยี่ยมก็ได้เห็นปัญหาชีวิตของแต่ละคนค่ะ ก็เลยลุกขึ้นมาทำจริงๆจัง
นายกใช้พลังใช้เรื่องราวของการนำคุณธรรมจริยธรรมในตัวเองออกมาทำงานแบบนี้ยังไงบ้างครับ
จริงๆต้องบอกว่าถ้าเป็นคนไทยยึดหลักของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ก็คือแบบอยู่แบบพอเพียงเนาะเราก็รู้จักแบ่งคำว่าแบ่งปันเพราะเชื่อว่าการให้ไม่จำเป็นต้องให้ด้วยเงินทองแค่เราให้แค่ความรักหรือว่าเรารู้ว่าเขาขาดอะไรแล้วก็หน่วยงานไหนช่วยได้เราเป็นสะพานเชื่อมในการให้เขาเข้าถึงสิทธิ์ประมาณนี้ค่ะ
มาถึงเรื่องของงานการเสวนาในครั้งนี้บ้าง
โครงการนี้เป็นโครงการประชุมใหญ่ประจำปีของสมาคมซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 19 สมาคมเองก็จะมีเรื่องของการรายงานผลของสมาคมที่ผ่านมาว่าในแต่ละปีเนี่ยเราทำอะไรบ้างแต่ในช่วงการประชุมโครงการนอกจากจะให้ความรู้เนี่ยเราอยากให้เครือข่ายทุกภาคของเราเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นว่าเขาอยากให้เราเนี่ยขับเคลื่อนงานอะไรให้เขาเราก็นำปัญหาของเขานั่นแหละค่ะมาทำเป็นโครงการเพื่อเสนอของงบแล้วก็มาแก้ไขปัญหาให้แก่แต่ละภาคเรามีทั้งหมด5ภาค1เขตก็คือภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ภาคตะวันออกและเขตกทมแล้วก็ตอนนี้เรามีชมรมพิเศษก็คือชมรมตะวันทอแสงซึ่งสมาคมรวมกลุ่มจัดตั้งจากคนพิการทางจิตทั่วประเทศค่ะดำเนินการโดยน้องๆกลุ่มคนพิการทางจิตเพื่อคนพิการทางจิตค่ะ
ครับผมและการร่วมมือกันของหลากหลายภาคส่วนบุคลากรที่จะต้องเกี่ยวข้องเนี่ยเราจะต้องไป ดึงมาจากไหนจะต้องไปปรึกษาใครบ้างครับนายก
ของสมาคมนี่ก็จะมีจากทีมจิตแพทย์ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จหรือว่าสถาบันกัลยาโรงพยาบาลศรีธัญญาที่เป็นที่ปรึกษาให้เราแล้วก็มีโรงพยาบาลจิตเวชต่างๆที่อยู่ทั่วประเทศ 20 แห่งให้ความร่วมมือกับเราเจ้าหน้าที่ของกรมสุขภาพจิตที่เกษียณอายุและ
ครับผม
มาช่วยงานเราเพิ่มเพื่อให้คำแนะนำกับเราในการทำงาน
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับนายกตั้งแต่
ถามว่าผลตอบรับดีไหมดีค่ะทีมแพทย์ให้ความร่วมมือกับเราดีมากตอนนี้เราก็มีสายด่วนเรื่องของการให้คำปรึกษาแล้วก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณรายการคราวที่แล้วมีครอบครัวคนพิการทางจิตโทรมาแล้วก็เข้ามาหาที่สมาคมเพิ่มมากขึ้น
ที่ทำมา อุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเยอะแยะขนาดไหนครับนายก
ต้องบอกว่าเยอะค่ะเพราะว่าคือหนึ่งพวกเราเนี่ยเป็นอาสาสมัครแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกำลังสำคัญสิ่งที่เราอยากได้นอกจากทีมแพทย์แล้วเนี่ยเราต้องการครอบครัวคนพิการมาเป็นกำลังหนุนเสริมในการทำงานให้เราเพราะว่าเขาอยู่กับปัญหาแต่เราคือตรงกลางที่ช่วยแก้ปัญหาให้เขาถ้ากลุ่มครอบครัวคนพิการเข้ามาน้อยเท่าไหร่เนี่ยเราทำงานหนักเคยท้อค่ะแต่บางทีที่ปรึกษาถามว่านายกลองดูว่าที่ยกก้าวมาตรงนี้เพื่ออะไรเนาะเราก็ เห็นคนพิการอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราแบบมีพลัง
พลังอย่างเดียวนะครับจะทำให้เราสามารถต่อสู้อุปสรรคปัญหาต่างๆต่อไปได้นะครับนายกคาดหวังยังไงกับการทำงานด้านนี้
คือสิ่งที่เราคาดหวังเราคิดว่านะตอนนี้ก้าวที่สมาคมต้องก้าวคือคนพิการของเราต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานการมีอาชีพซึ่งปีนี้ปี 65 เนี่ยเราทำเรื่องของการอบรมจ็อบโค้ชคือจะมีพี่เลี้ยงที่คอยดูว่าเวลาคนพิการของเราได้รับการจ้างงานต้องมีคนคอยไปดูว่าเขามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างแล้วก็สถานประกอบการเนี่ยเข้าใจคนพิการไหมเพื่อคนพิการของเราสามารถทำงานได้ยั่งยืนนั้นปี 66 ที่เราจะก้าวต่อก็คือคนพิการต้องรับการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นและต้องเป็นงานที่ยั่งยืน
ช่วงท้ายครับนายกอยากจะมีอะไรที่จะเพิ่มเติมให้กับบุคคลที่น่าจะต้องเกี่ยวข้องกับการทำงานด้านนี้
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพคนพิการที่ให้งบประมาณเราทำโครงการทุกปีทำให้สมาคมประสบความสำเร็จลงไปดูแลช่วยเหลือแล้วก็เรื่องของการพัฒนาเครือข่ายให้มีความเข้มแข็งในการทำงานเป็นจิตอาสาแล้วก็ในส่วนของเจ้าที่หน่วยงานต่างๆที่เป็นพี่เลี้ยงให้เราชมรมเครือข่ายทั่วประเทศทุกครั้งที่สมาคมมีกิจกรรมเขาก็จะมาให้ความร่วมมือกับเราต้องบอกว่าการทำงานของสมาคมเนี่ยหรือทุกองค์กรเนี่ยเราทำงานโดยลำพังไม่ได้เราต้องมีเครือข่ายเครือข่ายเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ
ครับผมนี่คือตัวอย่างดีๆนะครับที่อยากจะฝากไว้สำหรับใครที่อยากจะมีพลังในการทำงานนะครับเพื่อที่จะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจให้เราไม่ท้อในการทำงานนะครับสามารถฝ่าฟันอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะครับนี่คือหญิงแกร่งท่านนี้นะครับนายกสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยนายกนุตรีคล้ายสุวรรณขอบคุณนายกสูงด้วยนะครับผม
ค่ะ